โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะอยู่กับผม Max TV และอยู่กับเกม Line Rangers วันนี้ผมจะมาอัปเกรด ตัวนะฮะ ที่เป็นตัวที่ฮอตมากเลยนะฮะ นั่นก็คือตัว ทูแรมแต่แรม นี่ครับ Black Man นะฮะ มาดูกันนะฮะต้องใช้ของอะไรบ้าง นี่นะครับของยังไม่ครบทีนะเดี๋ยวเราจะไปเอากันนะฮะ โอเค ผมอัพเต็มแล้วนะฮะ แต่ว่า นี่นะครับวันนี้เขาแจกด้วยนะ โอเค และไปที่ ห้องทดลองนะฮะ แล้วมาดูกัน เอาไม่มีนะฮะ สร้างเลยนะฮะ โอเค ไหนวะ นี่มั้ง น่าจะนี้ โอเค18เพชรเลยนะ ก็รอนะฮะ โอเคครับ ก็ได้เวลาเลยนะ ถึงการอัปเกรด Black Man นะฮะ นี่เลย ตังไม่พออีกแล้วครับท่านผู้ชม สักครู่ โอเคครับในที่สุดก็ได้เงินมาแล้วนะ นี่เลยนะ Black Man เจ้าจะต้องเป็นของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้า Black Man อัปเกรดขั้นสูงสุด Black Man ลุยเงิน1 ล้านไป Let's go เรียบร้อยนะฮะ แคปรูปแป๊บ โอเค ได้มาแล้วนะ skill 2ของ Black Man นะฮะ นี่เลยฟื้นฟูพลังชีวิต 50% ของพลังโจมตีปกติ 2 วินะฮะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะฮะ เอาไปสามารถ ใช้อัดป้อมได้นะ แต่ผมมีช้างแล้วนะ ไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่อัพมาเป็น limited นะฮะ เพราะผมชอบมากนะ Black Man Black Man โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ ผมจะออกคลิปให้ได้ประมาณทุกๆวันนะฮะ แต่ไม่การันตีนะว่าทุกๆวันนะฮะ โอเคครับได้อันนี้มาด้วยนะ โอเค นะฮะ ถ้าใครอยาก เป็นเพื่อนกับผมในไลน์นะฮะ ก็สามารถ ดูใต้ลิงก์ description ได้เลยนะฮะ ก็ แล้วเจอกันนะฮะ ผมจะพยายามทำทุกออกมาได้ทุกๆวันนะคลิป โอเค แล้วเจอกัน